คำเตือนครับคำเตือนกับข้าวไหมครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าวครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจกดติดตามกดคอมเมนต์ กดหน้ากดพ่อกดแม่
กับข้าวไหมครับ
กดหัว กด
โอ้ยครับผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Lucky Piggy กับช่องสล็อตพลังใบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ลงมาสามร้อยบาทเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Lucky Piggy เนี่ยซื้อฟรีเนี่ยเราจะไปรอดหรือจะไปร่วงนะครับผมสาม สอง หนึ่งเดี๋ยวเปิดก่อนเลยไม้แรกเจ็ดสิบห้าชิวๆนะครับ เอ้ยขออภัยด้วยนะครับมีเรือนิดนึงนะครับผมก็ Lucky Piggy เนี่ยเป็นเกมที่ซื้อฟรีดีไหมถ้า scatter ลงดีก็ดีนะครับเนี่ยถ้าเราลงแบบเนี้ย ลงแบบนี้คือคุ้มนะครับคือถ้าสองตัวหน้ามันเหมือนกันยังไงก็แตกชัวร์ครับนะ นะครับมันอยู่ที่ scatter ลงเลยนะครับว่าลงดีมาหรือเปล่านะครับเกมนี้แล้วก็ลายหน้าด้วยออกดีหรือเปล่านะครับ มาเจ็ดสิบห้าดอกแรก เหมือนจะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ อาจจะเสียนะครับดูทรงละอืมใช่ด้วยนะครับเจ็ดสิบห้าแรกไม่เป็นไรคุณผู้ชมไปกันต่อได้นะครับ ยังมีโอกาสลุ้นกันต่อนะซื้อฟรีอย่างเดียวนะครับวันนี้ มาโอเคจ่ายสวยอีกแล้วนะครับจ่ายมาทุกแถวแบบนี้คุ้มค่าเลย สวยครับเลมอนจูซ ยังไงอะ หมาสวยๆครับเพชรคูณสองมาเออ จัดอีกหนึ่ง combo จัดไปเออมาอีกสักหนึ่ง combo จัดไป คิวมาไหมคิวมาแล้วก็อีกหนึ่ง combo จัดไปเก็บคูณยาวๆจัดมาอีกไหมไม่จัดครับผมจบไปสามสิบสามครับไม้นี้ คุ้มค่านะครับ ยังไงต่อ จะพอแค่นี้จริงเหรอสามสิบบาทเนี่ยนะโอ้โหซื้อตั้งเจ็ดสิบครับคุณผู้ชมโอเค ไม่เป็นไรนะครับ สามสิบก็สามสิบซื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มาสวยอีกแล้วไม้นี้ลงมาสวยนะวายเนี่ย สวยครับแล้วจ่ายเพชรมาเลยดอกแรกครับเก็บคูณส้มมาอีกไม่ใช่ส้มมะนาวจัดไปอีกสี่เลมอนนี่หว่าไม่ใช่มะนาวด้วยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับแต่คนละตระกูล สวยครับแล้วจัดมาอีกหนึ่งโอ้โหไหลชิวแล้วอย่างเงี้ย คูณสี่มาแล้วสบายหน่อยเว้ยเพื่อนขอสบายสบายหน่อย อุ้ยเกินไป มาดิสวยครับ เฮ้ยดวงวันนี้เหมือนจะมาดวงรอบนี้เหมือนจะมาคูณมาเจ็ดแล้วนะ เจ็ดแล้วเพื่อนเจ็ดแล้วโอเคสวยแล้วจัดให้ต่อต่องามงามครับอีกสามสิบ โอ้ เหมือนจะขาดทุนอยู่แต่ว่า ก็ยังมีลุ้นไม้สุดท้ายอ่ะคุณผู้ชมเออแล้วไม้สุดท้ายเสือกกำไรไงเจ็ดสิบห้าก็กำไรสักทีกำไรกับเขาสักที โอ้โห ขาดทุนมาเยอะนะคุณผู้ชมนะห้าสิบมาดอกนี้นะครับจบไปหนึ่งร้อยนะครับเจ็ดสิบห้าเราคุ้มค่านะครับมาจัดต่อเองนะครับซื้อไปเลยร้อยห้าสิบอุ้ยแพงไปเจ็ดสิบห้านี่แหละ โอ้โหวายมาสวยด้วยเรียงกันเกือบแถวนึงอะเต็มเต็มอะ โอเคสวยๆครับคุณผู้ชมคิวมาไหมไม่มา หืมเต็มแผง เต็มยศเยสนุษเฮ้ยยสเน็ต มาดิ เดือดจัดอะ โอ้โหไม้นี้เกลือชัวร์ดูทรงละ กูว่าไม่น่ารอดว่ะเพื่อน โอ้ my god คุณผู้ชม เกลืออีกแล้วนะครับ Lucky Piggy วันนี้ไม่เป็นไร เรายังต่อได้อีกไม้หนึ่งมาดิมึงกับกูอะ ต่างกันแค่เสื้อผ้าแล้ววะ จัดได้เลยแจม เมื่อกูมันก็ต่างกันแค่โอ้ยต่างกันแค่เสื้อผ้าแล้ววะ สวย มาอีกดิ สวยคูณไปเก็บคูณหน่อยเว้ยเออ เพชรนี่จ่ายแพงสุดนะครับ ลองมาก็พวกแบบ เอ่อกระดิ่งเงินนะครับเชอรี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไบโพล่านะครับ <laughs> ไบโพล่าอะไรวะไบโคเวอร์นะครับ โอ้โหดูดิเฮ้ยสองแถวหน้าแม่งจ่ายแบบส้นตีนมากคุณผู้ชม โอ้โหแล้วจ่ายมาสิบเจ็ดซื้อไปโอ้ยแม่งแม่งแม่งเกินไปเกินไป เอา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 ทำเกินทำเกิน ทำพี่เกินหัวใจพี่จะโอ้ย เออ เลมอน เพชรมาสวย จ่ายต่อด้วยเชอรี่โอ้ โอ้ my god โอ้ my god สวยครับเก็บคูณได้แค่นี้แหละ กู อย่าหวังเลยจะได้เยอะ ตู้มันทำ ดูมันทำคุณผู้ชมเอา ว่าจะว่าจังไหนแล้วเอาสามร้อยนั่นนี่นี่ซื้อจากทุนสามร้อยนะครับ เอาว่าจังไหนเอา เอาว่าจังไหนเอา เอาเจ้าว่าไหนเอา เอาเจ้าว่าไหนเอา ดูมัน ดูมันเอา ทุเรศครับมาจัดต่ออย่าไปยอมแพ้ครับคุณผู้ชม นะครับ ถ้าเรายังไม่ตายชีวายเราก็ยังรอดนะครับ เริ่มมันใหม่ สวยครับ โอ้โห เฮ้ย ต้องมีสักรอบแล้ววะ ที่มันใจ จ่ายเราอะโอ้โหรอบนี้เหมือนมันจะมาดี แค่เหมือนนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะมาดีหรือเปล่า จากการสั่นในถูนแล้วเฮ้ยสันนิษฐานนะครับ เหมือนจะมาดี เหลือสองไม้สุดท้ายแล้วเพื่อน ขอเฮอะว่ะโอ้ยสุดท้าย โอ้ยเนาะมันกระจายกูซ้ำนี่แหละ ไอ้เหี้ย ให้ตายก็ไปไม่รอดคุณผู้ชมอ่ะเอาให้หมดเลยแล้วกันเอาช่างมันละเหลือแค่นี้แหละคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมว่าไปไม่รอดว่ะนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสามร้อยซื้อฟรี Lucky Piggy ไม่รอดนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวรอบหน้าเจอกูสวัสดีครับผม